ค่ะกราบสวัสดีค่ะ ท่านผู้ใหญ่ใจดีมีเมตตาทุกๆท่านนะคะ ค่ะเมื่อวานนี้ก็ว่าจะพาน้องอ่าส้มเปรี้ยวนะคะ ไปรับวัคซีนนะคะ หลังจากที่ว่าไลฟ์สดเสร็จนะคะ แต่ว่าก็มีเรื่องด่วนนะคะ ก็ได้พาแม่นุกค่ะ พาแม่นุกไปรับน้องน้ำตาลนะคะ ไปรับน้องน้ำตาลที่โรงพยาบาลสัตว์อ่าอุดรธานีนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่เร่งด่วนก็เลย ก็เลยไม่ได้พาน้องส้มเปรี้ยวไปนะคะ วันนี้นะคะก็จะพาน้องส้มเปรี้ยวไปรับวัคซีนนะคะ ก่อนอื่นค่ะแม่น้อยก็กราบขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านนะคะ แล้วก็ท่านผู้ใหญ่ใจดีจากช่องถุงทองครูนุกด้วยนะคะ ค่ะที่ท่านได้เมตตามาทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะมากไม่ว่าจะน้อยแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตาค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ค่ะก็ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ เฮงเฮงปังปังทุกๆเรื่องค่ะ เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ก็ขอให้แต่มีความ ก็ขอให้มีแต่ความร่ำรวย ร่ำรวยตลอดไปด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อ เอ่อ เมื่อ เมื่อ อ่า เมื่อวานตอนเย็นนะคะ ก็แม่นุกก็ได้พาไปดูน้องแมวจรนะคะ ที่อยู่ตรงข้างถนนมิตรภาพนะคะ ข้างถนนมิตรภาพน้องก็น่าสงสารมากเลยนะคะ ไม่มีบ้านนะคะ อ่า อยู่ด้วยกันสามแม่ลูกนะคะ แล้วก็ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะ ไม่รู้ว่าจะมียุงฝนตกอะไรมีเยอะแยะมากมายนะคะ ก็เป็นเรื่องที่น่าสงสารนะคะ แม่น้อยเห็นแล้วก็สงสารจริงๆค่ะ ก็เลยมาปรึกษาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านดูนะคะว่าเราจะควรจะทำแบบไหนดีนะคะ ถ้าเอามาแล้วจะยังไง อ่า ร่วมด้วยช่วยกันไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะ เพราะสงสารเขานะคะ อยากให้เขามีบ้านนะคะ เพราะว่า อ่า เขา เขาก็อยู่ตามลำพังนะคะ มีทั้งยุง ทั้ง มีทั้งไม่รู้ว่าจะมีงูมีอะไร มีอะไรเยอะแยะมากมายหรือเปล่านะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็มีเรื่องที่จะมาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ได้รับฟังนะคะค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือ อ่า เมื่อวานนี้ได้เดินทางไปรับน้องน้ำตาลกับแม่นุกนะคะ แม่น้อยก็ได้ซื้อทรายแมวมาอีกแล้วนะคะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณพี่กันที่มาอีกครั้งนะคะ อ่า ที่ท่านให้ไว้นะคะ แม่น้อยก็ได้ซื้อทรายแมวมาไว้เพิ่มเติมให้กับเด็กๆนะคะ แล้วก็ท่านก็มีไว้ให้กับ อ่ วัคซีนด้วยค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะเฮงๆปังๆทุกๆเรื่องค่ะค่ะ เมื่อวานนี้นะคะก็ได้คำแนะนำจากคุณป้าเดือนนะคะคุณป้าเดือนบอกว่าให้เอากล่องเข้าไปนะคะให้กับเด็กๆนะคะ แม่น้อยก็เอากล่องเข้าไปแล้วก็เอาก้อนหินไปทับไว้นะคะทับไว้แล้วก็ให้เด็กๆได้เล่นกันนะคะเพื่อที่จะได้ลับเล็บนะคะก็ ก็ดีขึ้นมาระดับหนึ่งนะคะวันนี้ก็จะพับพับเอากระดาษแข็งๆนะคะไปวางให้กับเด็ก กับเด็กๆในในบ้านได้เล่นนะคะแล้วก็ เมื่อวานก็ให้น้องเขานะคะไปตัดขอนไม้มาให้นะคะแต่ว่ายังยังยังไม่เอามานะคะก็รอก่อนนะคะเพื่อที่จะได้ประหยัดในในส่วนที่ซื้อที่ลับเล็บนะคะ มันแพงมากนะคะวันนี้ก็รอน้องเขาเอาท่อนไม้มาส่งนะคะเนี่ยค่ะ นี้ถ่ายคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะว่าจะลงคลิปตั้งแต่เมื่อวานค่ะแต่ว่ามีเหตุด่วนนะคะต้องพาแม่นุกไปรับน้องตะน้องน้ำตาลนะคะก็เลยเอามาลงเช้านี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เอากล่องนะคะ เข้ามาให้กับเด็กๆได้เล่นกันค่ะ อ่า อย่างที่คุณป้าเดือนได้บอกไว้นะคะ ส่วนขอนไม้ก็รอก่อนนะคะ อ่า วันนี้นะคะก็จะพาน้องนา อ่า น้องส้มเปรี้ยวนะคะ ไปรับวัคซีนค่ะ แม่น้อยก็กราบขอบพระคุณทุกๆความเมตตานะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ ชมเด็กๆไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆจรที่อยู่ข้างถนนที่ไปดูกับครูนกนะคะ เขาจะอยู่ท้ายๆคลิปนะคะ อ่า เมื่อวานก็ได้เอาต้น อ่า ไผ่เงินกับยอดหญ้าอ่อนๆมาให้กับเด็กๆได้กินด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากที่แม่น้อยได้ไลฟ์สดจบนะคะ ก็เอาหญ้าอ่อน เอากล่องเอาอะไรเข้ามาให้เด็กๆได้เล่นกันได้กินกันด้วยนะคะ หญ้าอ่อนค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้พาแม่นุกไปรับน้องน้ำตาลมานะคะ กลับมาถึงบ้านก็ค่ำอีกแล้วนะคะ ค่ำเหมือนเดิมนะคะ ก็มาดูแลเด็กๆให้อาหารเด็กๆเหมือนเดิมนะคะ กลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็ส่งแม่นุกนะคะ ส่งแม่นุกแล้วก็แม่น้อยก็กลับมาบ้านเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ